ขับที่นี่ใช่ไหมคะแถวนี้ มองท่านไปไหน น้องไปไหน น้องไปไหน จะมา
มาก่อนครับ หนึ่งสองสาม ต่อให้แม่
ขออนุญาตให้ป้าหม่อมเดินก่อนนะคะ คุณแม่ที่จะถ่ายรูปขออนุญาตเข้าแถวเป็นแถวเดียวไม่มีใครได้กินข้าวเลยตอนนี้
อ๋อเปล่าเปล่าเดี๋ยวไปบอกต้นก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปบอกต้นก่อน ว่าไม่ได้ไปด้วยอยากไปกับเขาอ่ะแต่ต้องโบกปูนก็ไม่มีความสุขหรอกไปแบบว่า
ร้อน <laughs> อย่าจับ หนูจับมาแล้วเมื่อกี้ อุ้ยใช้คำว่า ถ่ายไปแล้วด้วย
แฟนคลับ ไอ้ตัวนี้ก็สูงจังเลย
อ่ะฮะ อ้าวไม่ได้เดี๋ยวพี่กับน้อง พี่กับน้องสูงไล่กัน
อะไรกันมาก
อืมใช่ไล่กันมาก
อยากถ่ายรูปกับป่า ป่าก็หล่อ
นี่ครับอยู่นี่ครับ
ป้าน้องถ่ายรูปกับป่ามันก็ได้ค่ะป่าหล่อ แม่ไปถ่ายรูปกับป่ามันก็ได้หล่อไม่แพ้น้องเลยเพราะน้องก็ได้เชื้อมาจากนั้นแหละ
พูดเก่ง
ป๋าก็บอกให้ไปถ่ายรูปกับป๋ามั่ง ป๋าก็บอกไปกับลูก
แม่ระวังนะ
ไปก่อนนะ
น้องรถร้อนอย่าจับ
กำลังวน
โอ้ยโอ้ยโดนแขนน้อง
มือหน่อย จับมือหน่อยลูก
พัดลมอ่ะ ไอต่อไอต่อ
ต่อขโมยพัดลม
ไอต่อขโมยพัดลม
จับมือยายหน่อย
ขอคุยกับน้องก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพ่อ
อันบ๊ายบาย
อันอย่านอนนะ ผมจะเสียทรง
นั่งหลับก่อน